ไปจับแทนนั่นออกหมดแล้ว
มันก็จอดดูอยู่
อืม จอดดูตั้งหลายคัน
อืม
แต่ไอ้คันนั้นมันทำไมมันรีบออกไปก็ไม่รู้
มันต้องฝึกกันใหม่เขาจะถ่ายให้อ่ะ เขียน
มาทั้งมาแต่ร้องเนี่ย
งานเข้ายิ่งกว่าเดิมอีกเยอะ สองฝั่ง
พี่โอ๊ตเรื่องใครบอกว่าดิวรู้จักอ่ะ เออไม่ แต่เอ็กบอกให้โทรหาดิวดีวะ ไม่เป็นไร ตายไปแล้ว ไม่เหลือไม่มีไฟแล้วหาย กลายไปแล้ว ไฟข่าวนี้ไม่มีไฟแล้วหาย
ไม่มีแล้วทำแล้ว
ครับ คนมีไฟแล้วสภาพเนี้ย
อยุธยา วัดอะไรนะ ครั้งแรกอยู่อยู่ในปั๊มเนาะได้ยินเสียงรถ คล้ายๆครั้งแรกนึกว่าเสียงรถยางแตกเพราะมันเสียงดังดังแน่น ก็เลยวิ่งออกไปดู ว่าเห็นก็เลยเห็นเป็นรถชนแหละก็เลยวิ่งเข้าไปข้ามไปฝั่งนู้นไปช่วยเขา ไปช่วยเขาแล้วไปเปิดประตูดู มันมีคนอยู่ข้างในแค่คนเดียวแล้วไปพอไปถึงน่ะไปพร้อมกันสามสองคน ไปเปิดก็เลยช่วยเขาออกมา
พอไปถึงสภาพเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็ ยังตกใจยังงงเนื้อตัวหน้าซีดหมดเลย รู้สึกว่าเขาบอกว่าแน่นหน้าอกแน่นหน้าอกเจ็บที่ข้อมือ เลยเปิดประตูรถ <coughs> พาเขาออกมาจากในรถก่อน ไงถลกเสื้อดูแผลเขาตามตัว แล้วเขาไปเจอสร้อยอยู่ สร้อยขาดขาดหูเดียวอีกหูยังยังคล้องอยู่กับตัว พอรถสภาพนั้นคิดว่าไม่รอดอ่ะแต่ก็โอเคอยู่
เป็นเป็นพระ
เหมือนหลวงพ่ออะไรคะ
เออ
เพราะอะไร
ไม่มั่นใจแต่ว่าเหมือนหลวงปู่ทวดมากแต่ไม่มั่นใจว่าเป็น
พอจะรู้ไหม
เป็นหลวงพ่ออะไร
แต่ว่าเห็นสภาพรถแล้วไม่น่ารอดใช่ไหมคะ
ไม่น่ารอด